D Rose, this beat is on fire. Beat is on fire. Beat is on fire.
เด็กอมไมค์เดี๋ยวมึงได้อมตีนบอกทัวร์ทั้งคณะมึงระวังโดนดีน่ะโอริวขานชื่อมึงแล้วนะ 16PN เดี๋ยวมึงได้เจอตีนน่ะเรื่องร้องกูไม่แข่งนะจ๊ะโทษทีนะคะที่ต้องเอาลงซีนเออแดกก็ต้องทัวร์แล้วก็ทั้งคณะบอกเพื่อนมึงด้วยนะว่าระวังโดนยิงอ่ะมันจริงไม่จริงไม่รู้แต่ไอ้ที่กูรู้คือมึงทำตัวหยีพวกพ้องกูมีไม่เยอะตัวตัวไม่จ๊ะกูรู้ว่ามึงหนีทำตัวไม่เว้นเป็นระยะอีโก้หรอกครับเดี๋ยวมึงได้เป็นผีควรรู้คนไทยไม่ใช่คนตลกมึงควรกลับบ้านแล้วไปมุดรูหีคือเรื่องน่ะไม่ใช่ประเด็นไอ้ที่กูอยากเล่นคือมึงทำตัวซามไงโดนยิงไม่ใช่เรื่องเล่นๆไอ้คำเข่งๆมึงมาทำกูจามอ่ะตัวเองมึงยังเอาไม่รอดกล้าพูดได้ไงคนอื่นทำตามไอ้ที่มึงเปิดได้เป็นเรื่องหมูหมูกูไปเปิดให้หนูมันจะบ่นรำคาญเลยเอาไงดีวะไอ้สัตว์จะวัดด้วยรามหรือวัดด้วยมวยอ่ะแล้วที่ปากเก่งหน้าไมค์เก่งไปทำไมกูอยากรู้ไอ้ควยอ่ะพี่กูเขาสนับสนุนแต่น้องมึนๆเป็นตัวเหี้ยพาซวยและลุคนักเลงมึงก็เก็บไว้บ้างถ้ามึงอยากมากๆเดี๋ยวได้ตายไอ้ควยคือเพ้อในเฟซตลอดแค่อยากผูกคอแค่อยากจะตายอยากตายมันก็ตายไปดิอย่ามาอ้างคนกรีดเดี๋ยวกูถีบไอ้ควายคือตายไปจะได้จบไอ้คนที่อยู่จะได้เดินต่อไปโลกที่มึงเป็นถ้ามันหายก็ดีตามใจจริงๆเนี่ยมันไม่ดีต่อใจพูดมาแล้วกูก็อยากจะเล่นอยู่ๆไปสัตว์เดี๋ยวไม่ได้กินดีอ่ะชื่อกูมึงคงรู้จักนะไม่ต้องถามหาหลักไม่ต้องทราบดีกรีอ่ะมีแต่พันลายดีๆด่าทีสองทีพามึงดิ้นพาจนอ่ะและที่กูด่ากูไล่กระถายสัตว์บวกกับอาคมอ่ะพี่ครับผมอยากทำเพลงขอร้องจังสัตว์ขอแค่ใจจะขาดอ่ะอยากเจอของแข็งจังครับกูไงไอสัตว์มึงมาลองกำลาบอ่ะโอริวไม่ใช่คนตลกอย่างที่เขาสบถอยู่ข้างในรายการอ่ะคนเหี้ยอย่างมึงมาตลกไปด่าเขาจนจบเสือกไปกดรายงานไอ้เหี้ย ควยอะไรสัตว์ข้องลาย ไอ้